ค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอดจะพาทุกคนค่ะออกจาก NBT นะคะที่ทำงานเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหนึ่ง สถานที่ค่ะที่อยู่ในจังหวัดยะลาสำหรับใครที่ชอบ ออกกำลังกายนะคะ และสูดอากาศบริสุทธิ์นอกจากนั้นนะคะ สถานที่แห่งนี้ค่ะก็ยังสามารถหาซื้อของกินอร่อยอร่อยราคาถูกติดไม้ติดมือหรือว่าจะมาพักผ่อนหย่อนใจก็ได้นะคะ เห็นบรรยากาศยามเย็นอย่างนี้นะ จะบอกว่าที่นี่ ใครๆก็ชอบมาไม่ใช่แค่ตอนเย็นอย่างเดียวนะ มากันทุกเวลาเลยค่ะ ตั้งแต่เช้าหัวรุ่งเที่ยงและเวลาเย็นก็สามารถมาได้ ใครที่รู้จักที่นี่นี่เลยค่ะ สวนขวัญเมืองจังหวัดยะลาค่ะ นี่ก็จะเป็นเส้นทางนะคะสำหรับ คนที่ ปั่นจักรยานก็สามารถมาปั่นได้ แล้วถ้าใครสะดวกที่จะวิ่งก็สามารถมาวิ่งได้ค่ะ บรรยากาศยามเย็นก็จะประมาณนี้นะคะ ระยะทางโดยรอบสวนขวัญเมืองนะคะก็ ถือว่า หลายกิโลทีเดียวค่ะ <laughs> เพราะว่า วิ่งไปรอบนึงนะคะก็สำหรับใครมือใหม่ก็จะหอบหน่อยค่ะ นี่ขนาดนั่งรถนะคะ นั่งรถยังหอบเลยค่ะ พามาให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าบรรยากาศยามเย็นเป็นยังไงเดี๋ยวจะเวียนสักรอบสองรอบนะคะเผื่อว่าแอดจะได้เหงื่อกลับไปบ้างค่ะ นี่เห็นไหมคะก็จะมีเส้นทางนี้ก็มีคนมาวิ่งนะคะ นี่ จริงๆเส้นนั้นก็จะเป็นลู่นะคะ ไว้สำหรับใครที่จะปั่นจักรยานนะคะมีลู่ไว้ให้ชัดเจนแล้วก็ใครที่วิ่งก็สามารถวิ่งได้และจุดด้านหน้านี้ใกล้ๆที่คุณผู้ชมใกล้จะเห็นนะเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ ก็จะเป็นจุดไว้ขายอาหารนะคะเป็นรถ พ่วงข้างหรือรถโชเล่นะคะก็มีหลากหลายชนิดด้วยกันค่ะด้านนี้ก็จะเป็นร้านอีกหลากหลายร้านค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะมีทั้งน้องๆนักศึกษา ใครที่ทำงานเสร็จแล้วก็จะมาแวะแต่สำหรับใครที่จะมาวิ่งนะคะ เดี๋ยวสักประมาณ ส่วนใหญ่ 5-6 โมงค่ะก็จะมีคนมาวิ่งกันเยอะแล้วก็ปั่นจักรยานกันเยอะด้านในก็จะเป็นสวนนะคะซึ่งถ้าใครไม่อยากแบบ วิ่งรอบอย่างนี้แบบกว้างๆไกลๆอย่างเงี้ยก็เข้าไปวิ่งด้านในได้ค่ะด้านในก็จะเป็นบรรยากาศร่มรื่นค่ะ นี่เลย แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะ ตรงนี้ที่เห็น นี่เป็นซุ้ม ด้านในนั้นก็จะเป็นสวนสนอีกหย่อมหนึ่งที่สามารถมาออกกำลังกายได้นะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยปกติเขาก็จะมีการจัดงานนกเขาชวาเสียงอาเซียนบ้าง หรือว่านกกรงหัวจุกบ้างนะคะ ก็จะมีการแข่งขันกันทุกปีค่ะ เวียนมารอบนึงแล้วนะคะ แอดยังรู้สึกหอบเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นอาคารนะคะ ไว้สำหรับ ตรงนี้ไว้สำหรับเล่นวอลเลย์บอลนะคะ ก็จะมีเฉพาะกิจเวลาใครที่แบบจะใช้อาคารเนี่ย ก็จะต้องขอทางเทศบาลนครยะลานะคะ เพื่อขอใช้อาคารค่ะ นี่ก็จะครบรอบหนึ่งรอบนะคะ โดยรอบตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์คณิตศาสตร์ ศูนย์คณิตศาสตร์นี้ก็สามารถให้น้องๆมาจัดกิจกรรมได้ แต่ก็ต้องขออนุญาตผ่านทางเทศบาลเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมให้ ก็จะมีพี่ๆที่เป็นสตาฟนะคะ จัดกิจกรรมให้น้องๆ ตรงนู้นก็จะเป็นในส่วนของสวนสนตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ทุกคนก็สามารถแบบว่าอยากจะวิ่งแบบระยะทางไม่ไกลก็ใช้สวนสนได้นะคะ นี่ก็เป็นเส้นทางสำหรับใครที่มาจังหวัดยะลาแล้วก็อยากจะปักหมุดเพื่อออกกำลังกายก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ สวนขวัญเมืองจังหวัดยะลานะคะ ไม่เวียนรอบสองแล้วนะ รู้สึกหอบกลับบ้านดีกว่าค่ะ ไว้รอบหน้านะว่าจะพาไปที่ไหนติดตามได้ทางเพจ
ชาดาพาไป
ทางเพจเราค่ะ ชาดาพาไปดูค่ะ